อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ข้อดีของ การใช้โอ่งนะครับ ผม จะมาบอกข้อดีนะครับของการใช้โอ่งนะครับ ตอนนี้ผมยกโอ่ง เข้ามานะครับ ก็ แทบจะหมดแรงแขนเหมือนกันครับผม ก็เดี๋ยวดูนะครับ นี่ผมลงทรายแล้วนะครับ ผมทรายก่อสร้างทั่วๆไปนะครับ นี่ครับผม ขุดหลุมครับ ใส่โอ่งเข้าไปครับผม เนี่ยครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ถามว่ารองพื้นด้วยอะไรนะครับ นี่นะครับ รองพื้นด้วยทรายนี่นะครับ ผม ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ทรายเข้าไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวมันเขี่ยออกบ้างอะไรบ้างครับ ผม ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็แล้วก็ครับ ใช้บล็อกหน่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวไก่มันชอบเขี่ยนะครับ พอมันเขี่ยเนี่ย มันเขี่ยโอ่งกลิ้งนะครับ ครับ ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ให้มันตั้งนิดหนึ่งนะครับ ผมอย่าให้มันกลิ้งกันไปเดี๋ยวมันเขี่ยไข่ออกมานะครับ ผม ให้ปากมัน นี่นะครับแอนนิดหน่อยนะครับ ผม นี่ครับ อ่าทีนี้ข้อดีนะครับ ผม ข้อดีของการใช้โอ่งนะครับหนึ่ง โอ่งมันเย็นนะครับ เวลาหน้าร้อนเนี่ย ข้างในโอ่งมันจะเย็นนะครับ มันจะเก็บอุณหภูมิได้ดีนะครับ ผม อ่าฝนเนี่ย ถ้าเราวางด้านบนนะครับ เป็นตะกร้าวางด้านบนเวลาฝนสาดได้นะครับ ผม แต่โอ่งเนี่ยไม่สาดนะครับ ผม เราก็ดูทิศทางนะครับ ฝนมันมาจากด้านนู้น เราก็หันโอ่งมาด้านนี้นะครับ แล้วเราก็มองเห็นนะครับ อยู่หน้าคอกเรามองเห็นว่ามันไข่กี่ฟองมันฟัก เราเห็นปฏิกิริยามันตลอดนะครับ ผมไข่กี่ฟองแล้ว ฟักหรือยังอะไรหรือยังเราจะมองเห็นนะครับ ผมถ้ามันกินไข่อะไรไป เราจะเห็นเลยนะครับ ผมฉะนั้น แบบนี้นะครับ แล้วก็พอมันคุมอุณหภูมิได้ดีนะครับ หน้าหนาวนะครับ หน้าร้อน หน้าร้อนก็เย็นนะครับ หน้าหนาวก็ทำให้ลมไม่เข้านะครับ ฉะนั้นการฟักเนี่ย มันค่อนข้างจะ